สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับผมเรามาคุยกันถึงเรื่อง129กันดีกว่านะครับก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเรามาคุยกันถึงเรื่อง129นะครับ129เนี่ย นะครับผมณปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากๆเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบไม่นิยมเลยนะฮะเขาบอกว่า129เนี่ยเวลามันออกตัวมันหนืดมันหนัก นะครับผมแต่ไปๆมาๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่า129เนี่ยกระแสเนี่ยมันมาแรงมากๆนะครับเมื่อก่อนนะฮะ126 127.5 เมื่อก่อนว่า 127.5 เนี่ยก็ว่าหนืดแล้วนะในการออกตัวแต่ว่าเวลาลอยตัวแล้ว 127.5 ดีกว่าพอมาเข้านะครับผมผ่านมาหลายปีคนก็บอกว่า129ดีกว่าพอปั่น129ไปอีกนะครับก็บอกว่า 127.5 มันปั่นดีกว่าถ้าไปปั่น126มันก็รู้สึกว่า มันเบามันพุ่งดีกว่า นั่นสิแปลกไหมครับเนาะก็คือว่า129เนี่ยนะฮะมันก็มีข้อดีอยู่เยอะเหมือนกันข้อเสียมันก็มีเยอะนะครับผมทุกล้อนะครับว่ามีข้อดีข้อเสียหมดนะฮะข้อดีของ129เนี่ยมันดีอย่างไร นะครับผม129นี่นะฮะข้อดีเนี่ยอย่างนี้ครับในการผ่านหลุมนะครับหรือผิวขรุขระเนี่ยมันผ่านไปได้ดีนะครับผมเวลาในการปั่นเนี่ยทางราบนะครับหรือทางเรียบยาวๆเนี่ย129เนี่ยจะไหลดีกว่านะครับผมและการฟรีขาอะไรพวกนี้129ก็ทำได้ดีกว่านะครับผมและในอัตราทดที่เท่ากันนะครับผม129เนี่ยก็ผ่านไปได้ง่ายๆนะครับส่วน suspension นะครับ พวกโช้คนะครับผมส่วนมาก129เนี่ยจะให้มาอยู่ที่ไม่เกิน100มิลลิเมตรนะครับสำหรับโช้คที่เขาให้มานะครับ100มิลลิเมตรเนี่ยนะครับเท่ากับ ความนิ่มนวลของล้อ26นะครับใช้โช้คดีๆเลยอ่ะ140มิลลิเมตร นะครับ มันเทียบเท่ากันได้เลยนะครับผมแล้วเวลาการที่เรา รับแรงกระแทกมากๆเนี่ย129นะครับผมก็ทำได้ดีนะครับผมและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ129นะครับในการกระแทกแรงๆเนี่ยนะฮะโช้คเนี่ยกลับทำงานเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมถ้าเป็น126 127.5เนี่ยโช้คจะทำงานหนักนะครับก็เหมือนกับว่า129เนี่ยจะช่วยในการ save โช้คนะฮะ เพื่อไม่ให้โช้คเนี่ยทำงานหนักจนเกินไปนะครับผมแต่ข้อเสียของ129เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อเสียของ129เนี่ย นะครับเวลาออกตัวเนี่ยมันค่อนข้างหนืดนะฮะบางค่ายเนี่ยที่ทำออกมาเซ็ตยางมาใหญ่มากๆเนี่ยหนักเลยทั้งหนักทั้งหนืดแล้วไม่ค่อยพุ่งแต่เวลามันพุ่งแล้วลอยตัวแล้วเหวี่ยงดีแล้วโอ้โหโคตรเบาเลย นะครับแล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาลงผิวขรุขระอะไรพวกนี้ครับมันทำการแบบว่าคุมรถได้มันไม่ง่ายอ่ะมันยาก นะครับ เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ทั้งๆที่ล้อใหญ่ขนาดนั้นแถมยางใหญ่อีกต่างหากนะครับ แต่ว่าสมัยนี้นะฮะ คนส่วนใหญ่ปั่นสายภูเขาเนี่ย เอามาใส่ยางทางเรียบนะฮะ พวกสายยางพวกชาวยางเมอรินนะครับผมสัก 29คูณ1.95 เนี่ยนะครับผม track ก็ไปได้ครับ ทางเรียบปั่นดีมากเลยนะฮะ ปั่นลื่นดีด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัพดุมนะฮะ อัพดุมของล้อ 29 เนี่ยก็ลื่นไหลอีกเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วมีอะไรอีกครับล้อ 29 เนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็ถูกแหละว่าเขานิยมมากๆ และอีกอย่างคืออะไรมันหาง่ายมากๆนะฮะคุณไปร้านไหนก็ตามเนี่ย129 เนี่ยอะไหล่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า กระแส 129 เนี่ยมันจะมาถึงไหนเนาะคือตอนนี้ได้ข่าวว่า 126 เนี่ยก็กลับมาอีกแล้ว 127.5 ด้วย หลายท่านก็หันไปเล่น 27.5 ดีกว่า โอ้ยมันหนืดมันหนักจะอัพค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ปั่นไม่เบาเท่ากับ 126 นิ้ว หรือ 127.5 นิ้ว แต่คุณอย่าลืมนะครับว่า 129 นิ้วเนี่ย เขาเซตมาเพื่อว่าใช้ในทาง track ล้วนๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ